สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่ได้เอาเบ็ดมาลงครับ แต่ว่ามื้อนี้พามาเบิ่งการยกสะดุ้งครับ ว่าจะได้ปลาบ่ ยกสะดุ้งเอาปลาซิวปลาขาวน้อยครับ ไปหมก อันนี้ผมก็ยกได้สักพักหนึ่งแล้วครับ นี่ก็ได้ปลาอยู่ประมาณนี่ครับ เห็นปะ มาตั้งแต่ 4 โมงครับ ยกเล่นไปเรื่อยๆ แต่ละ 4 โมง ก็ประมาณ ยกเทื่อหนึ่งก็เทื่อละ 10 กว่าตัว 20 กว่าตัวครับ บางบาทก็ถืกหลาย บางบาทก็ถืก บ่ถืกเลยก็มีนะ อันนี้ก็เอาลงไปสักพักหนึ่งแหละครับ เดี๋ยวจะลองยกให้เบิ่งนะครับ มันต้องออกใส่แฮงจักหน่อยพี่น้อง ก็ขออนุญาตวางกล้องจักหน่อยก่อน นี่แหละครับ ตอนแลงๆ ก็มายกเล่นอยู่นี่ เกือบทุกมื้อครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตัวในสะดุ้งว่าได้ประมาณใดครับ นี่สะดุ้งเฮา อันนี้ต้องดึงสายนี่จักหน่อย โอ้ ติดปลาขาวใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้อง นู่นครับ นะครับ ดิ้นดิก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 ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งตัวในสะดุ้งนะครับ